Tea in pin เหรอ Pretty in pin นี่คืออะไรลืมไปแล้วลืมสูตรไปเลยอ่ะเหมือนหายไปเลยอ่ะโอ้โหยากแท้เอ่อน้ำเชื่อมอ๋อเอาเอสเปรสโซ่มาผสมกับนมไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะเอสเปรสโซ่ผสมกับนมไม่ต้องใส่น้ำแข็งครับทุกคนปัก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 โอเคครับ ไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะเดี๋ยวผมจะหลงลืมลืมเนี่ยเอสเปรสโซ่ผสมกับนมนะทุกคนครับโอเควางไว้ ไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะ โอเคลงมาปึ๊บแล้วก็ใช้น้ำเชื่อมสี่ปั๊มหนึ่งสองสามสี่จากนั้นก็มีอะไรอีกนะอีกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งผมลืมผมลืมไปว่าเขาใช้เป็นอันนี้ป่ะอ๋อไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ใช้อันนี้ใช้เป็นวิปครีมก่อนแล้วก็ใช้เป็นนี้อ่าฮะอันนี้ไม่ใช้นะเป็นสตรอเบอรี่น้ำเชื่อมไม่ใช้ก็เป็นนมเฉยๆพอโอเคครบส่วนครับเยี่ยมครับ น้ำแข็งไม่ต้องผสมเองครับตอนนี้มันเป็นสตรอเบอรี่ที่กำลังแบบเออเข้าถึงยอดในยุคแปดสิบเลยอะ ภารกิจสำเร็จครับวันนี้ทุกคนอาฮะยอดขายเครื่องดื่มวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ด นะทุกคนครับวัตถุดิบที่ใช้ไป